สวัสดีสมาชิกใน FC แฟนหวยลาวทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทางหวยลาว งวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม ก็ลงไว้เป็นแนวทางพี่น้องลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิก FC ผู้ที่ติดตามช่อง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เลขก็มีเข้ามีหลุด เข้าบ้างหลุดบ้างพี่น้อง บางทีอาจจะเข้า2 งวด3 งวดติดต่อกันหรืออาจจะหลุด ติดต่อกัน2 งวด3 งวดคือกันพี่น้อง เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าเฮาถูกอกถูกใจโดนใจเฮาก็จังตาม สำหรับผล หวยลาว งวดวันที่ 10 ตุลาคม ผลก็ออก 3611 แอดลงคลิปไว้ กะสายวิ่งสายรูดกระเด็น2 กับ 1พี่น้องเด่น2 กับ 1 ก็ออก11ก็มา 1ส่วนชุดเจาะ บ่ผ่านเจาะบ่แตกพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกหลายๆชุดเจาะบ่แตก สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ยังได้อยู่ เฮาก็รูดไว้พี่น้อง นิ่นรูดเอาทุนรูดกันทุน ส่วนชุดเจาะ ถ้าแตก ก็ถือว่าเป็นกำไรพี่น้อง ตัววิ่งตัวรูด ก็ เอาทุนกันทุนไว้พี่น้องเจาะอาจจะแตกยาก อาจจะแตกยากอาจจะเจาะบ่ผ่านเจาะบ่เข้า แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็ยังมีโอกาสที่จะ ได้ผ่านพี่น้องอาจจะ ได้ทุนกันทุนไว้ สำหรับคลิปนี้ เราก็จะมาเบิ่งของแนวทางของวันที่ 12 ตุลาคมพี่น้อง เป็นแนวทางหวยลาวงวด วันที่ 12 ตุลาคม จุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี 92 93 94 91พี่น้องสายวิ่งสายรูด กระเด็น9สายวิ่งสายรูดเด่น9รอง0ถ้าสมาชิกบ่ชอบตัวเด่น9ก็เอาตัวรองไปจับพี่น้องเอาตัวรองเอาไปจับเองแอดบ่จับให้ ถ้าไปจับก็จะได้02 03 04 01กับประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทางหวยลาว งวด วันที่ 12 ตุลาคม กัน ตัวกันพี่น้องตัวกันถ้าจะกันก็ กัน 1 2 2 2อันนี้คือตัวกันพี่น้อง ส่วน ตัวนิ่นส่วนตัวนิ่นส่วนชุดนิ่น ผู้ใดมักนิ่นไผมัก หน่อยคู่ แอดก็จะนิ่นไปที่ ก็ลองเบิ่งพี่น้องสำหรับตัวนิ่นตัวฟัน อันนี้คือแอดนิ่นสองคู่นี่ นี่คือตัวนิ่น ส่วน ชุด3ตัว ไผเสียไปพิจารณาเบิ่งกะ ลองเบิ่งพี่น้องไผจะไปพิจารณาก็จะมี6 9 2 6 9 3 2 9 2 2 9 3ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับแนวทางหวยลาวงวดวันที่ 12 ตุลาคมถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็โชคๆมันๆทุกคนครับ